สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอดดั้มTeamเช่นเคยนะครับ วันนี้บุญรอดก็ยังคงพามาติดตามเจ้าก้านยาวกับทีมงานหกล้อดั้มของบุญรอดครับ อ้าว ลงไปทำอะไรเนี่ย เจ้าก้านยาวฮะ เดี๋ยวให้ดูสภาพบ่อก่อนครับ ว่าไปถึงไหนแล้ว เดี๋ยวค่อยมาเล่ารายละเอียดให้ฟังฮะ นี่คือสภาพบ่อ ใกล้จะจบแล้วนะ แต่มันเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังฮะ หกล้อดั้มก็มาจอดรอแล้ว ทางก็มี ให้ลงมาแล้วฮะ โอ้โห ลงแบบอย่างนี้เลย ชันๆเชิดๆอย่างเงี้ย จะขึ้นไหวไหม เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังครับ เนื่องจากว่า ผมเห็นลูกรัง เห็นขุมทรัพย์ ผมก็เลยไปบอกเจ้าของบ่อเขาว่า ขุดแบบนี้ลึกแบบเท่านี้ ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเก็บน้ำไม่อยู่ การขุดบ่อนะต้องขุดให้พ้นชั้นลูกรังฮะ ให้มันถึงดินดานหรือดินเหนียวฮะมันถึงจะเก็บน้ำอยู่ ถ้าไม่อย่างนั้นน่ะ มันเก็บน้ำไม่อยู่ พอถึงหน้าแล้งบ่อลูกนี้ก็จะไม่มีน้ำเลยนะฮะ ไปนั่งคุยกับเจ้าของบ่อให้เหตุผล พอผลสุดท้าย ให้ขุดครับ ให้ขุดให้พ้นชั้นลูกรังไปเลยฮะ โอ้โห ทีนี้ เป็นอะไรที่บุญรอดโชคดีมากครับ ได้ขุมทรัพย์ครับ นี่พื้นชั้นล่างนี่ มีลูกรังนะ แต่เป็นลูกรังสีขาวครับ ไม่ใช่สีแดงครับ แต่เม็ดมันสวย เม็ดเล็กๆ พอลงไปแล้วผมก็เลยบอก อาจารย์ทุยบอกว่าอาจารย์ slope อะ มันเอียงเกินไปครับ มันลาดเกินไปฮะนี่ฮะ มันลาดเกินไป ให้อาจารย์ทุย ลงไปดึง slope ให้มันชันกว่านี้นิดหน่อย และทีนี้เราก็จะได้ปริมาณดินเพิ่มขึ้นอีกฮะ นี่ตอนนี้เจ้าก้านยาวกำลังขูด slope ให้มันชันหน่อยนะ ไอ้นี่มันเอียงเกินไปครับ ยังไงยังไงก็ มันไม่พังอยู่แล้ว เอียงแบบนี้มันต้องเหมาะกับดินทรายหรือดินสไลด์ ดินที่ว่า พังง่ายน่ะ มันต้องเอียงแบบนี้ฮะ แต่ดูดินแล้ว มันไม่น่าพังฮะ ก็เลยจะทำให้ slope มันชันหน่อย นี่เราก็ได้ดินหน่อยฮะ ดินเพิ่มขึ้นมา โอ้แข็งเหมือนกันนะ ทำแบบนี้ 1ออกมาสวย 2เราจะได้ดินเพิ่มขึ้นอีกฮะ ตอนนี้อาจารย์ทุยกำลัง ตัด slope ให้มันชันขึ้นอีกนิดหนึ่งฮะ มันเอียงเกินไปฮะรอบบ่อฮะแล้วเราก็จะได้ปริมาณดินเพิ่มขึ้น แล้วหลังจากนั้น เราก็จะขุด เอาขุมทรัพย์ครับ ไปขาย ขายไม่หมด ที่เหลือก็จะเอาไปสต็อกที่บ้านครับ นี่ให้ดูสภาพกันครับ นี่แล้วเราก็ได้งานชักร่องเพิ่มขึ้นมาอีกฮะได้ดินเพิ่มขึ้นมาแต่ชักแค่นี้นะไม่ชักสุดครับเจ้าของบอกว่าเอาแค่นี้ เดี๋ยวจะให้น้ำมันไหลไป เวลารดน้ำต้นไม้ก็จะได้ดึงน้ำด้านข้าง ขึ้นมาใกล้ๆครับไม่ต้อง มาเอาที่บ่อว่าอย่างนั้นชักร่องครับทั้งสองฝั่งฝั่งด้านซ้ายนะเสร็จแล้ว แต่ทางฝั่งด้านซ้ายนะชักร่องยาวไปเลยนะถึงสุดต้นกล้วยนู่นแหละฮะแต่ด้านนี้เจ้าของบอกเอาแค่นี้มันติดต้นไม้ที่ปลูกไว้แล้วฮะ เอาเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะ ขึ้นไหวไหม ผมกลัวทางมันจะ ยังไม่อยู่ตัวนะแต่ถ้าเที่ยวสองเที่ยวเนี่ยน่าจะอยู่ตัว ช่วงนี้ก็ ให้อาจารย์ทุย ดึง slope ก่อน และอาจารย์ทุยบอกว่า เบอร์มันสูงขึ้นไปฮะ ถากลงอีก โอ้ บุญรอดนี่เอาทุกช็อตเลยฮะ ขอให้ได้ดินฮะ เปลืองน้ำมันนิดๆหน่อยๆก็ไม่เป็นไร ขอให้ได้ดินครับ นี่ฮะเบอร์มันสูงเกินไปฮะ ก็จะถากลงมาฮะนี่ ดินมันหายากครับช่วงนี้ มันเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาว ที่เกี่ยวข้าวนาก็ยังไม่แห้ง ยังเปียกอยู่ ก็ต้องรอกันอีกสักพักนั่นแหละฮะถึงจะลงนากันได้ แต่ช่วงนี้ดินมันหายากก็เอา ทำยังไงก็ได้ รอกว่าพื้นนาจะแห้ง ให้ได้ดิน นี่ มันสูงเกินไปฮะมันสูงเกินไปฮะเบิร์มเลยถาก ให้ลงหน่อยถากลงหน่อยฮะกับดึง slope ให้มัน ชันหน่อยหนึ่งอย่าเอียงมากฮะ ตอนนี้เจ้าก้านยาวก็ตัด berm ลงอีกหน่อยฮะกับเกา slope เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า ทางขึ้นชันๆแบบนี้ จะขึ้นกันไหวไหม นู่นจอรอกันแล้วเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง อ้าว เจ้าก้านยาวยังไม่เสร็จเลย ลงมาแล้ว เอาเดี๋ยวลองดูรถเปล่ากันครับขึ้นไหวไหม นู่นนู่นเจ้าปีเตอร์เราลองแล้ว ลองคันแรกครับลองรถเปล่าดูฮะ ไม่น่ามีปัญหานะสำหรับรถเปล่า เดี๋ยวมาดูรถหนักดิจะขึ้นกันไหวไหมขนาดรถเปล่านี่ยังขึ้นแบบนืดๆเลยฮะ ลองทางครับลองทาง ลองทางฮะ เอา ลองดูฮะลองย่ำดูฮะ เฮิบเฮิบ <laughs> ไม่ไหวฮะไม่ไหวฮะ โอ้ สงสัยจะต้องให้ อาจารย์ทุยไป ดึงให้มันลาดกว่านี้หน่อยหรือเปล่า เอาลองอีกครั้งหนึ่ง ได้อยู่ได้อยู่ อ่ะ บุญรอดดั้มTeam 2ปีเตอร์ครับ เป็นหนูทดลองยาคันแรก เดี๋ยวเรามาดูกันฮะ ว่าจะขึ้นบ่อไหวไหม นี่ตัดเบอร์มาให้มันลดลงมาครับให้มันเท่ากัน เพราะว่าเบอร์มันสูงเกินไปฮะ ทำทุกอย่างตามที่เจ้าของเขาสั่ง แล้วมันก็ได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่าย ทำเลยครับผม แต่ตรงที่เจ้าก้านยาวยืนนะยังไม่เห็นขุมทรัพย์นะ ยังเป็นดินอยู่นะ แต่ตรงด้านหน้าเนี่ย ด้านหน้าหกล้อเนี่ยเห็นแล้วครับเห็นขุมทรัพย์แล้วครับหรือลูกรังนะเห็นแล้วฮะ นะแต่เม็ดสีขาว แต่ตอนนี้เราตักดินไปก่อนครับแต่ง slope แต่งเบอร์ไปก่อน เสียสงสัยคิดว่า น่าจะเป็นพรุ่งนี้แหละ ที่จะทำการ ขนขุมทรัพย์ครับพรุ่งนี้ ช่วงนี้ก็แต่งไปก่อนเอาดินไปก่อนฮะ อ่ะ เริ่มแล้วครับ เหยียบให้สุดๆไปเลยปีเตอร์ ฮึบ ผ่านไหมผ่านไหมโอ้โห หมดแรงครับหมดแรง ดินมันหนืดครับตรงนี้ เดี๋ยวรอเจ้าก้านยาวก่อนฮะ นี่ฮะไอ้นี่ยังแข็งอยู่ ไม่ได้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  เดี๋ยวรอเจ้าก้านยาวมาดันฮะ โอ้โหเที่ยวแรกอะ ตรงนี้ดินมันยังชื้นๆอยู่นะ เดี๋ยวเอาดินใส่สักหน่อยดินแห้งๆ ทีนี้แหละอยู่เลย อ่ะเดินมาแล้วฮะ เดินขึ้นชันทางชันๆนะ อ๋อนี่แหละ ล้วงออกเลยล้วงออกเลย เดี๋ยวเอาดินแห้งใส่ฮะ อ่ะ เอาออกก่อนครับนี่ดูดิ ตักออกมานี่ ดินเป็นชื้นเลย เนี่ยแค่ตรงนี้ตรงเดียวแล้วฮะ อย่าหาหน้าดินมาใส่ ก็น่าจะอยู่แล้ว นี่ดินเป็นก้อนเลยฮะยังมีความชื้นอยู่ หนืดตรงนี้แหละ อ่ะวันนี้ผมก็พามาติดตามทีมงานบุญรอดกับเจ้าก้านยาวนะครับยังคงอยู่ที่เดิม เพิ่มเติมคือลงชั้นล่างฮะได้เห็นแล้ว เดี๋ยวเราพามาชมกันต่อในคลิปต่อไปฮะ ว่าแต่งทางแล้ว อยู่สบายแล้วเอาขุมทรัพย์เป็นยังไงไปถึงไหนฮะ เดี๋ยวคลิปนี้บุญรอดขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ